สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่มายนะคะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคบวกลบเศษส่วน ใครยังทำไม่เป็นต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะสำหรับวิธีการบวกลบเศษส่วนก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ หลักการก็คือให้น้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน จากนั้นค่อยนำตัวเศษมาบวกหรือลบกันค่ะ แล้วทีนี้จะรู้ได้ไงใช่ไหมคะ ควรทำตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ล่ะคะพี่มาย เราจะต้องใช้เทคนิคการหาคอรนอเข้ามาช่วย อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวพี่มายสอนหาว่า เอ้ย การหาคอรนอเนี่ยมันทำยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่า จงหาผลลัพธ์ของเศษสองส่วนสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ น้องสังเกตเห็นไหม สามกับสี่ ตัวเลขมันเท่ากันยังคะ ยังไม่เท่าดังนั้นเราไม่สามารถนำตัวเศษเขามาบวกกันได้เนอะ เราต้องทำให้เท่ากันก่อน ทีนี้ สามกับสี่ เราทำเป็นตัวเลขอะไรดีคะ ที่มันเท่ากัน เราก็ต้องนำตัวเลขของตัวส่วนเนี้ยมาหาคอรนอค่ะ คอรนอก็คือคูณร่วมน้อย คือการหาตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ ที่ทั้ง สาม และสี่ เนี่ยไปหารได้ลงตัว เราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องทำสามกับสี่เนี่ยให้เป็นเท่าไหร่เนาะ นำตัวเลขมาเลยค่ะ สาม และสี่ เราใช้วิธีการหารสั้นนะคะในการหา ซึ่งคอรนอเนี่ยหลักการก็คือให้หาตัวเลขที่สามารถหารได้อย่างน้อยสองตัวขึ้นไปมาหาร ซึ่งตัวเนี้ยเรามีตัวส่วนแค่สองตัวพอดีคือเลขสามกับเลขสี่ แสดงว่าเราต้องหาตัวเลขที่หารทั้งสามและสี่ได้มานะคะ ในนั้นสามและสี่มีตัวเลขอะไรที่หารได้คะ มีแค่หนึ่งเนาะ เราก็จับหนึ่งมาหารเลยค่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือได้สามกับสี่เหมือนเดิม ทีนี้การหาคอรนอเนอะเราต้องคูณเป็นรูปตัว L ใหญ่ คูณกันให้หมดเลย โอเคไหม หนึ่งคูณสามคูณสี่นะ เอาทั้งตัวเลขที่เอามาหาร แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ เราจะได้ค่าคอรนอออกมาแล้วค่ะ ก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสามคูณสี่ ซึ่งหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมเนาะ จับสามคูณสี่ได้เลย ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบสอง แต่ว่าน้องต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็นเลขสิบสองค่ะ เรามีเศษส่วนอะไรบ้างเศษสองส่วนสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ ทีนี้แหละเลขสามจะทำยังไงคะ ให้กลายเป็นสิบสอง ต้องจับคูณเนาะ สามคูณอะไรได้สิบสองคะ คูณกับสี่ เวลาเราคูณตัวส่วนเข้าไปน้องต้องคูณตัวเศษด้วยเสมอให้มัน balance กันนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ต้องคูณเข้าไปพร้อมกันทั้งเศษและส่วนเลยนะ ส่วนอีกตัวค่ะ เลขสี่ทำไงให้กลายเป็นสิบสองค่ะ คูณสามเข้าไปค่ะ อย่าลืมคูณทั้งส่วนแล้วก็เศษด้วยนะคะ เราจะได้เศษส่วนใหม่ออกมาที่ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็คือเศษแปดส่วนสิบสองบวกกับเศษสามส่วนสิบสองค่ะ ทีนี้ก็เข้าแก็บแล้วค่ะ ให้น้องจับตัวเศษมาบวกกันได้แล้ว จับเศษมาค่ะ ก็คือแปดบวกกับสาม ส่วนยังคงเดิมนะคะ ที่มันเท่ากันแล้วก็คือสิบสอง น้องห้ามจับบวกกันนะ ส่วนก็คือใช้ตัวเดิมได้เลยนะคะ เป็นส่วนสิบสอง ผลลัพธ์ออกมามีค่าเท่ากับเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ค่ะได้คำตอบแล้วง่ายไหมง่ายเนาะทีนี้มีง่ายกว่านี้อีกค่ะเราจะใช้วิธีการคูณไขว้เนาะได้แบบเร็วๆเลยไม่ต้องไปหาคอรนอนะคะคูณไขว้ยังไงคะพี่มายก็คือเรามีเศษส่วนอยู่เนาะเศษสองส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนสี่ให้น้องจับสองคูณกับสี่ค่ะ แล้วสามเนี่ยคูณกับหนึ่งได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่มายขอเปลี่ยนสีให้น้องเห็นภาพชัดๆเนาะว่าสามคูณกับหนึ่งเนาะสองคูณกับสี่มีค่าเท่ากับแปด สามคูณกับหนึ่งได้สามทีนี้ตัวเศษที่เราจะได้ค่ะให้จับผลคูณของการคูณไขว้เนี่ยบวกกันเนาะตามเครื่องหมายที่เขาให้มาอันนี้มันเป็นการบวกนะก็จับบวกกันแปดบวกสามแล้วตัวส่วนล่ะคะเกิดจากอะไรคะพี่มายตัวส่วนก็คือให้น้องนำตัวส่วนของทั้งสองตัวเนี่ยจับคูณกันนะคะสามคูณสี่นะคะมีค่าเท่ากับสิบสองเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาว่าเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองเท่ากันไหมคะ เท่ากันง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมซึ่งเทคนิคการคูณไขว้เนี่ยเขามี ข้อบังคับนิดนึงว่าจะต้องใช้กับเศษส่วนที่บวกลบกันสองตัวนะคะแต่ถ้าสามตัวขึ้นไปหรือว่าสี่ตัวเงี้ยเราก็ใช้วิธีการหาคอรนอดีกว่าเนาะว่าควรจะทำตัวส่วนไปเท่าไหร่แล้วทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะจะไวกว่าเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบกันบ้างวิธีการลบก็คือทำเหมือนกันเลยค่ะน้องเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซึ่งข้อนี้โจทย์บอกว่าเศษสองส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนสี่ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่คะสามกับสี่เหมือนข้อก่อนหน้าเนาะซึ่งเราหาคอรนอมาแล้วว่าต้องทำส่วนเป็นสิบสองทีนี้เราก็ โซโล่เลยค่ะทำส่วนเป็นสิบสองได้เลยเนาะเศษสองส่วนสามลบกับเศษหนึ่งส่วนสี่ สามคูณกับอะไรคะได้สิบสอง สามคูณกับสี่อย่าลืมคูณทั้งเศษและส่วนนะคะไปพร้อมๆกันเลยสี่ก็ต้องคูณกับสามเนาะจะได้เศษส่วนใหม่ออกมาค่ะว่าเป็นเศษแปดส่วนสิบสองลบกับเศษสามส่วนสิบสองค่ะจับเศษมาลบกันเนาะเศษแปดลบสามส่วนยังคงเดิมก็คือสิบสองนะคะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับเศษห้าส่วนสิบสองทีนี้ลองใช้ทริคการคูณไขว้ของเรากันบ้างนะคะคูณไขว้เนาะต่างจากข้อเมื่อกี้ก็คืออะไรคะแค่ลบกันเนาะลบกันผลคูณออกมาเท่าไหร่คะสี่คูณสองได้แปดนะคะสามคูณหนึ่งได้สามจับเศษแปดลบสามค่ะส่วนเกิดมาจากการคูณกันเนาะสามคูณสี่ได้สิบสองผลลัพธ์ออกมาได้เศษห้าส่วนสิบสองเท่ากันไหมคะเท่ากันดังนั้นเราสามารถใช้เทคนิคการคูณไขว้ในการคิดเศษส่วนบวกลบกันสองตัวได้เลยนะคะก็จะไวหน่อยเนาะไม่ต้องไปหาคอรนอทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าน้องจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะมาช่วยพี่มายทำด้วยนะอย่าลืมหยิบกระดาษทดมานะคะ มาค่ะ จงหาผลลัพธ์ของเศษสามส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนห้าซึ่งคอรนอเนี่ยของตัวส่วนก็คือแปดกับห้าพี่หามาให้เราแหละก็คือสี่สิบอ่ะยังไงน้องลองไปหาดูด้วยนะคะจะได้ฝึกเนาะวิธีการหาคอรนอเนาะหนูก็จับห้ากับแปดมาตั้งเลยแล้วดูซิว่ามีตัวเลขอะไรหารทั้งห้าและแปดได้ลงตัวไหมถ้าไม่มีก็อย่างน้อยมันต้องมีหนึ่งแหละเนาะได้ออกมาเป็นห้ากับแปดแล้วก็จับคูณกันเป็นรูปตัว L ใหญ่นะคะเราก็จะได้คอรนอออกมาซึ่งคอรนอเท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ยสี่สิบพี่ไมค์หาให้เลยนะคะอ่ะสี่สิบทีนี้น้องรู้แล้วจะต้องทำตัวส่วนให้เป็นสี่สิบแต่ข้อนี้พี่ไมค์ขอใช้เทคนิคการคูณไขว้ไปเลยง่ายและเร็วดีนะคะมาเศษสามส่วนแปด บวกกับเศษสี่ส่วนห้าจับคูณไขว้เลยค่ะจับสามคูณห้าจับแปดคูณกับสี่จะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะสามคูณห้าได้สิบห้าบวกกับแปดคูณสี่ได้ สามสิบสองตัวส่วนล่ะคะตัวส่วนน้องก็ต้องจับส่วนคูณกันค่ะแปดคูณห้าได้สี่สิบเอ้ยทำส่วนเป็นสี่สิบเหมือนกันหาคอรนอเลยใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะจับตัวเศษบวกกันสิบห้าบวกสามสิบสองจะได้ออกมาค่าเท่ากับเศษสี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบค่ะน้องสังเกตเห็นไหมเคยเห็นเศษส่วนแบบนี้ค่ะเราเรียกว่าเศษส่วนอะไรคะเราเรียกว่าเศษเกินก็คืออะไรคะค่าของตัวเศษเนี่ยมันมากกว่าตัวส่วนเนาะเราจะเรียกเศษส่วนประเภทนี้ว่าเศษเกินซึ่งเราจะตอบแบบนี้เลยไม่ได้นะอ่าถ้าเป็นในห้องสอบหรือในห้องเรียนนะคะเราจะต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละโอเคปะเศษเกินเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นจำนวนคละได้อุ้ยจำนวนคละมันหน้าตาเป็นยังไงคะพี่หมายน้องไม่เคยเห็นเลยนะคะจำนวนคละคืออะไรนะคะเขาจะมีจำนวนเต็มเนี่ยค่ะอยู่ข้างหน้าเศษส่วนโอเคไหมมันจะมีเลขจำนวนเต็มซึ่งวิธีการแปลงเศษเกินไปจำนวนคละก็คือง่ายมากๆเนาะให้ดูในรูปของการหารเนาะสี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตั้งนะคะส่วนด้วยสี่สิบก็คือสี่สิบเนี่ยมันหารอยู่นั้นวิธีการก็คือให้น้องนำสี่สิบเจ็ดเนี่ยหารด้วยสี่สิบค่ะได้สูงสุดกี่ครั้งคะหนึ่งครั้งที่เป็นจำนวนเต็มเนาะก็คือสี่สิบจับลบกันเหลือเศษเจ็ดอันนี้น้องตั้งหารเป็นอยู่แล้วแหละทีนี้วิธีการแปลงเป็นจำนวนค่ะให้เราเอาจำนวนเต็มหรือว่าผลหารที่ได้เนี่ยค่ะมาใส่ไว้ด้านหน้าเนาะมาใส่ไว้ด้านหน้าตรงนี้ก็คือหนึ่ง เศษเหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดเราก็ใส่เป็นตัวเศษแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายเศษส่วนเนาะตรงนี้ ส่วนด้วยอะไรคะสี่สิบ เหมือนเดิมนะตัวส่วนคงเดิมเอามาใส่ได้เลยนะคะนั้นเราแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละได้แล้วแบบนี้เราเรียกว่าจำนวนคละคือจะมีจำนวนเต็มเนี่ยอยู่ตรงกลางข้างหน้าเศษส่วนโอเคปะอยู่ตรงกลางนะคะอยู่ตรงกลางเนาะแล้วข้างหลังตรงนี้มันก็จะเป็นเครื่องหมายคั่น ใช่ไหมเราเรียกแบบเนี้ยว่าจำนวนคละค่ะวิธีการแปลงก็ไม่ยากเนาะทีนี้น้องจะแปลงจำนวนคละเนี่ยกลับไปเป็นเศษเกินก็ได้นะวิธีการก็คือให้น้องนำจำนวนเต็มคูณกับตัวส่วนแล้วก็จับบวกเศษเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสี่สิบได้สี่สิบบวกเศษค่ะกลายเป็นสี่สิบเจ็ดตัวนี้แหละก็คือเศษสี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมเอามาใส่ด้านบนตัวส่วนก็คือคงเดิมเติมได้เลยแปลงกลับได้แหละเป็นเศษสี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบนะคะแปลงสี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบมาเป็นจำนวนคละก็คือได้หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสี่สิบเราก็ทำได้โอเคไหมคะทีนี้เราไปดูต่อกันดีกว่าข้อสองให้หาผลลัพธ์ของเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษห้าส่วนแปดนะข้อนี้ใครใช้วิธีการหาคอรนอพี่ใส่มาให้แล้วนะว่าเราต้องทำส่วนเป็นแปดแต่พี่มายขอทำไวๆนะคะโดยใช้วิธีการคูณไขว้เลยเพราะว่าบวกกันอยู่แค่สองตัวเนาะเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับเศษห้าส่วนแปด จับคูณไขว้ค่ะหนึ่งคูณกับแปด สองคูณกับห้าได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่คะแปดคูณหนึ่งได้แปด สองคูณห้าได้สิบเนาะ ตัวเศษเราก็จับบวกกันเลยค่ะแปดบวกสิบส่วนละคะจับสองคูณแปดเลยค่ะสองคูณแปดได้ สิบหกได้เศษส่วนออกมานะคะผลลัพธ์ก็คือเศษสิบแปดส่วนสิบหกทีนี้น้องสังเกตเห็นไหมมันเป็นอะไรคะเศษเกินเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละทำยังไงจับสิบหกไปหารสิบแปดได้เลยนะคะถ้ามองเหมือนการหารเนอะเศษส่วนมันก็เหมือนการหารนะคะสิบแปดเนี่ยมันคือตัวตั้งส่วนสิบหกก็คือเหมือนหารด้วยสิบหกเนาะนั้นสิบหกไปหารสิบแปดได้สูงสุดกี่ครั้งคะหนึ่งครั้งอ่ะตั้งหารยาวเลยก็ได้เนาะ ได้ออกมาหนึ่งครั้งก็คือสิบหกเหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษสอง นะดังนั้นเราเอาจำนวนเต็มมาไว้ด้านหน้าเดี๋ยวเศษเท่าไหร่เศษสองมาใส่ด้านบนเป็นตัวเศษส่วนก็คือสิบหกเหมือนเดิมทีนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะคะแบบเนี้ย เราเรียกว่ายังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำโอเคไหมน้องเห็นไหมเศษส่วนอย่างต่ำก็คือจะต้องไม่มีตัวเลขมาหารนะคะมันได้ทั้งเศษและส่วนแล้วนอกจากหนึ่งนะคะซึ่งตัวเนี้ยสองกับสิบหกมีอะไรที่หารได้ค่ะแล้วเป็นตัวเลขเดียวกันหารได้ลงตัวก็คือสองดังนั้นน้องต้องนำสองมาหารทั้งเศษและส่วนค่ะบอกแล้วเราหารหรือคูณตัวเลขอะไรต้องหารทั้งเศษและส่วนเราหารออกมาจะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่หนึ่งข้างหน้าจำนวนเต็มเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมนะไม่ต้องทำอะไรนะคะเราทำแค่เศษส่วนข้างหลังเศษสองส่วนสิบหกเนาะสองหารสองก็ได้เป็นหนึ่งค่ะส่วนด้วยสิบหกหารสองได้เท่ากับแปดแบบนี้แหละเราถึงเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็คือไม่มีตัวเลขอะไรมาหารมันได้นะคะทั้งเศษและส่วนนอกจากหนึ่งค่ะอย่างเนี้ยมันยังมีสองมาหารได้เราก็ทำให้มันเป็นอย่างต่ำนะสุดท้ายคำตอบออกมาได้เท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองถัดมาเราไปดูต่อกันดีกว่าข้อสาม เฮ้ยข้อสามแปลกขึ้นมาแล้วไม่ใช่เศษส่วนปกติบวกกันเนาะเป็นจำนวนคละบวกกับเศษส่วนดังนั้นจำนวนคละพี่ไมค์สอนไปแล้วเราสามารถแปลงกลับเป็นเศษเกินได้เนาะดังนั้นแนะนำนะคะถ้าน้องเจอจำนวนคละบวกลบกันอยู่เนี่ยในเศษส่วนนะคะให้เราแปลงเป็นเศษเกินก่อนแล้วเราก็ใช้หลักการเดิมเลยค่ะคือทำตัวส่วนให้เท่ากันหรือว่าสองตัวหนูก็ใช้การคูณไขว้ได้เลยเนาะแล้วค่อยจับตัวเศษบวกลบกันนะคะข้อนี้สองเศษหนึ่งส่วนสามแปลงเป็นเศษเกินทำไมคะ ให้น้องนำจำนวนเต็มด้านหน้านะคะคูณกับตัวส่วนแล้วก็จับบวกตัวเศษนะคะจะได้เศษ ออกมาใหม่เนาะสองคูณสามได้อะไรคะได้หกแล้วก็บวกหนึ่งก็กลายเป็นเศษเจ็ดส่วนด้วย สามเหมือนเดิมเนาะตัวส่วนเราลอกมาได้เลยค่ะก็กลายเป็นเศษเจ็ดส่วนสามเนี่ยบวกอยู่กับเศษหกส่วนเจ็ดเฮ้ยตัวส่วนยังไม่เท่ากันเจอแบบนี้พี่ไมค์ คูณไขว้เลยค่ะนะขี้เกียจทำส่วนให้เท่ากันเนาะไปหาคอรนออย่างเงี้ยหรือใครมองออกว่าสามารถทำส่วนเป็นเลขอะไรได้เลยนะก็ได้เดี๋ยวใครที่แม่นสุดคูณเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า หกคูณสามได้สิบแปดตัวส่วนก็คือทำไงคะ จับสามคูณกับเจ็ดค่ะ จะได้ส่วนออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ดด้านบนสี่สิบเก้าบวกสิบแปดจะมีค่าเท่ากับ เศษหกสิบเจ็ดนะอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดว่าเป็นเศษเกินเนาะนั้นเวลาเราตอบเราต้องแปลงให้เป็นจำนวนคะนะคะใช่ไหมคะจับหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นตัวตั้งหารด้วยยี่สิบเอ็ดเลยสูงสุดจะได้กี่ครั้งคะได้ สามครั้งยี่สิบเอ็ดคูณสามมีค่าเท่าไหร่เท่าไหร่คะหกสิบสามลบกันเหลือเศษ สี่ทีนี้เราแปลงเป็นจำนวนขาได้แล้วจำนวนเต็มไว้ข้างหน้าคือสามเศษก็คือเหลือสี่ ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมตอบได้แล้วนะคะข้อนี้ก็คือสามเศษสี่ส่วนยี่สิบเอ็ดนั่นเองเป็นคำตอบนะคะทีนี้เราไปดูต่อนะคะ ข้อสี่ เจอเศษส่วนบวกกันสามก้อนเลย ดังนั้นวิธีที่มายแนะนำคือเอาคอรนอค่ะมาช่วยนะคะนำตัวส่วนเนี่ยไปหาคอรนอเลยเราจะได้รู้ว่าควรทำตัวเลขเป็นเท่าไหร่ทีนี้คอรนอนะคะตัวส่วนสามห้า หกวิธีการหาก็จับหารสั้นเลยทีนี้มันมีสามตัวพี่มายบอกแล้วคอรนอเนาะถ้าน้องมีตัวเลขที่หารได้ทั้งสามตัวก่อนนะคะหารได้ทั้งสามตัวก่อนเนาะเอามาหารก่อนถ้าไม่มีจริงๆอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปนะคะเราก็หารต่อโอเคปะอ่าไม่มีจริงๆก็คืออย่างน้อยสองตัวขึ้นไปหารต่อแต่ถ้าน้อยกว่าสองตัว ไม่มีเนาะเราไม่ต้องหารต่อแล้วนะหยุดได้เลยนะคะอย่างข้อนี้สาม ห้า หกมีอะไรหารได้คะ สามตัวมันไม่มีอยู่แล้วแต่สองตัวมันมีสามหารได้ค่ะจับสามมาหารเนาะสามหารสามได้หนึ่ง สามหารห้าได้ไหมไม่ได้เราดึงลงมาได้เลยนะคะถ้าตัวไหนหารไม่ได้ดึงตัวนั้นลงมาได้เลยสามหารหกได้ สองนะห้า หนึ่ง สอง มีอะไรหารได้อีกไหมนอกจากหนึ่งไม่มีแล้วเนาะงั้นคอรนอข้อนี้จะได้อะไรคะคูณเป็นรูปตัว L ใหญ่เนาะเราได้แล้วคอรนอ จะมีค่าเท่ากับสามคูณห้า คูณสองเนี่ยสาม ห้า สิบห้า สิบห้าคูณสองได้สามสิบเท่ากับที่พี่บอกมาไหมเท่ากันเลยทีนี้เรารู้แล้วว่าน้องต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็นสามสิบนะคะมาแปลงเลยเศษสองส่วนสามเศษสี่ส่วนห้าเศษหนึ่งส่วนหกนะคะสามคูณอะไรได้สามสิบค่ะ คูณกับ สิบใช่ไหมเราก็จับเลยคูณทั้งส่วนและเศษนะคะถัดมาค่ะห้าคูณอะไรคะได้สามสิบคูณหกค่ะก็คูณทั้งส่วนแล้วก็เศษเลย สุดท้าย หกคูณอะไรได้สามสิบคะคูณกับห้าเราก็คูณทั้งส่วนและ เศษเลยจะได้เศษส่วนใหม่ออกมานะคะส่วนเท่ากันแล้วก็คือเป็นสามสิบเนาะ เท่ากับยี่สิบส่วนสามสิบบวกกับยี่สิบสี่ส่วนสามสิบบวกกับ ห้าส่วนสามสิบค่ะทีนี้ส่วนเท่ากันแล้วจับเศษบวกกันได้เลยเนาะก็เป็นยี่สิบบวกยี่สิบสี่บวกห้าส่วนด้วยสามสิบค่ะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่คะตัวเศษก็จับบวกกันเลยยี่สิบบวกยี่สิบสี่บวกห้าจะได้ออกมาเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนสามสิบอยู่ในรูปอะไรคะเนี่ยเศษเกินอีกแล้วน้องจะต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละเนาะจับสามสิบไปหารสี่สิบเก้าเลยค่ะได้สูงสุดกี่ครั้งคะหนึ่งครั้งเหลือเศษเท่าไหร่เอ่ยเหลือเศษ สิบเก้าส่วนด้วยสามสิบอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งหารโชว์นะเราลองคิดดูนะคะจะได้ออกมาเป็นหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสามสิบเศษสิบเก้าส่วนสามสิบเป็นอย่างต่ำยัง เป็นแล้วเนาะเพราะสิบเก้ามันเป็นจำนวนเฉพาะก็คือไม่มีอะไรมาหารมาได้นอกจากหนึ่งกับตัวมันเองซึ่งตัวนี้ค่ะสิบเก้าก็ไม่สามารถหารสามสิบได้นะคะดังนั้นตรงนี้เป็นอย่างต่ำแล้วก็มีแค่หนึ่งมาหารนะคะตอบได้เลยทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายค่ะจงหาผลลัพธ์ของสามเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษห้าส่วนหกบวกหนึ่งเศษสองส่วนเก้าน้องเห็นไหมมันมีจำนวนคละต้องสองตัวเนี่ยดังนั้นวิธีการเนาะง่ายๆเลยแปลงเป็นเศษเกินให้หมดค่ะแล้วค่อยจับมาบวกกันเนาะสามเศษหนึ่งส่วนสองแปลงเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่คะจับสามคูณสองบวกหนึ่งค่ะได้ออกมาเป็นเศษเจ็ด ส่วนสองบวกกับเศษห้าส่วนหกแล้วก็บวกกับเท่าไหร่คะหนึ่งคูณเก้าได้เก้าบวกอีกสองกลายเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าเราต้องนำตัวส่วนใช่ไหมสอง หก เก้าเนี่ยไปหาคอรนอข้อนี้พี่หมายหามาให้น้องๆแล้วก็คือเป็นสิบแปดนะคะงั้นเรามาทำตัวส่วนให้เป็นสิบแปดกันดีกว่าสองคูณกับอะไรเราได้สิบแปดคะคูณกับเก้าใช่ไหมอย่าลืมคูณทั้งเศษและส่วนนะหกก็จับคูณสามค่ะ ทั้งเศษและส่วนเลยเก้าก็จับคูณสองนะทั้งเศษและส่วนเลยค่ะจะได้เศษส่วนใหม่ออกมาที่มีส่วนเป็นสิบแปดแล้วนะคะตัวแรก เจ็ด คูณเก้าได้เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณเก้าก็ได้หกสิบ สาม ส่วนด้วย สิบแปด บวกกับ สิบห้า ส่วนด้วย สิบแปด แล้วก็บวกกับ ยี่สิบสอง ส่วนด้วย สิบแปด นั่นเอง ส่วนเท่ากันแล้วค่ะ จับตัวเศษบวกกันเลย หกสิบสาม บวก สิบห้า บวก ยี่สิบสอง อ่า น่าจะได้เป็นลงท้ายด้วยศูนย์พอดีเนาะ เต็มสิบเนี่ยนะคะ ห้า บวก สาม บวก สอง นะคะ ใส่ศูนย์เลยนะคะ ทดไป หนึ่ง หก บวก หนึ่ง บวก สอง กลายเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย พอดีไหมเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อย พอดีเนาะ ส่วนด้วย สิบแปด อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เศษเกิน หนูต้องแปลงเป็นจำนวนคละค่ะ จับ หนึ่งร้อย หารด้วย สิบแปด ได้เลย สูงสุดได้กี่ครั้ง ห้า ครั้งค่ะ จำนวนเต็มเนาะ สิบแปด คูณ ห้า เนี่ยจะได้ เก้าสิบ เหลือเศษอีกเท่าไหร่ เศษ สิบ ส่วน สิบแปด ทีเนี้ยเศษส่วนตรงนี้เป็นอย่างต่ำหรือยัง ตัวเลขมันเป็นเลขคู่เนาะ มันยังไม่ใช่อย่างต่ำแน่นอน อย่างน้อยนี่แหละมีสองหารได้ เราเอาสองมาหารก่อนนะคะ ทั้งเศษและส่วนเราจะต้องตัดให้เป็นอย่างต่ำนะคะ ได้ค่าออกมาเท่าไหร่ ห้า ลอกมาเหมือนเดิมเนาะ เศษส่วนใหม่ค่ะ กลายเป็นเศษ ห้า ส่วน เก้า เป็นอย่างต่ำยัง อย่างต่ำแล้วตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบ ห้า เศษ ห้า ส่วน เก้า นั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์ในการบวกเศษส่วน ที่เรามาดูตัวอย่างโจทย์ลบเศษส่วนกันบ้าง น้องๆจะได้คล่องกันนะคะ คลิปเดียวก็คือเข้าใจเลยเนาะ จงหาผลลัพธ์ของเศษ ห้า ส่วน แปด ลบกับเศษ สาม ส่วน เจ็ด นะคะ ซึ่งข้อนี้หาคอรนอมาแล้วว่าเป็น ห้าสิบหก แต่ถ้าสองตัวพี่มายขอใช้วิธีการคูณไขว้เลยละกันนะคะ เศษ ห้า ส่วน แปด ลบเศษ สาม ส่วน เจ็ด ค่ะ ไวดีเนาะ แต่น้องต้องแม่นสุดคูณนะ ถ้าใช้วิธีการคูณไขว้เนี่ยต้องแม่นสุดคูณเนาะ ห้า เจ็ด ได้ สามสิบห้า นะคะ ลบกับ แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนด้วย เจ็ด คูณ แปด ได้อะไรคะ ห้าสิบหก นะคะ คิดเลขแบบไวๆเลย สามสิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ จะมีค่าเท่ากับเศษ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนด้วย ห้าสิบหก ตอบได้ยัง ตอบได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นอย่างต่ำแล้วเนาะ ไม่มีตัวเลขอะไรมาหารทั้งเศษและส่วนได้นอกจาก หนึ่ง นะคะ ตอบได้เลยเศษ สิบเอ็ด ส่วน ห้าสิบหก คูณไขว้ง่ายไหม ง่ายเนาะ ถ้าเจอสองตัวแบบนี้นะคะ ไปต่อข้อสองค่ะ จงหาผลลัพธ์ของเศษ สี่ ส่วน สิบสอง ลบกับเศษ หนึ่ง ส่วน ห้า คอรนอข้อนี้พี่ใส่มาให้ว่าเป็น หกสิบ เผื่อใครใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่ข้อนี้พี่ขอใช้คูณไขว้เหมือนเดิมค่ะ มันไวดีเนาะ เศษ สี่ ส่วน สิบสอง ลบกับเศษ หนึ่ง ส่วน ห้า จับคูณไขว้เลยนะคะ ตัวเศษออกมาได้เป็น สี่ ห้า ยี่สิบ ลบกับ สิบสอง คูณ หนึ่ง ได้ สิบสอง ส่วนด้วยอะไรคะ สิบสอง คูณ ห้า ได้ หกสิบ นะคะ ตัวเศษ สิบสอง ลบ ยี่สิบ เหลือเท่าไหร่ เหลือเศษ แปด ส่วนหกสิบ ทีนี้น้องเห็นไหมมันเป็นเลขคู่เนาะ แสดงว่าเราสามารถตัดให้มันเป็นอย่างต่ำได้อีกนะคะ ก็คือใช้สองมาหารก่อนนะคะ ใช้สองมาหารก่อน ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่คะ ได้ออกมาเป็นเศษสี่ ส่วน สามสิบ เฮ้ย ต่ำยัง ยังต่ำไม่สุดเนาะ เพราะว่ายังมีสองที่หารได้อยู่นะคะ เราก็หารอีกเนาะ วิธีการง่ายๆนะคะ ทำเป็นอย่างต่ำ เอาตัวเลขน้อยๆมาหารก่อน ถ้าเรารู้เนาะว่ามันหารได้ทั้งเศษและส่วนนะคะ เอาตัวเลขน้อยๆแล้วค่อยๆตัดไปนะคะ พี่ไอตัดต่อเนาะ สี่หารด้วยสอง เหลือเป็นเท่าไหร่คะ เหลือสอง ส่วนด้วย สามสิบหารด้วยสองก็คือสิบห้า ดังนั้นตอบได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นอย่างต่ำแล้วเนาะ เศษสองส่วนสิบห้านั่นเอง เป็นคำตอบสุดท้าย ดังนั้นถ้าน้องได้มาอย่าลืมดูด้วยนะคะ ว่าเศษส่วนผลลัพธ์สุดท้ายของเราเป็นอย่างต่ำหรือยังนะคะ ไม่นั้นตัวเลขมันอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่มันเป็นอย่างต่ำนะคะ ผลลัพธ์ของทุกคนต้องได้ออกมาเท่ากันนะคะ ไปต่อกันข้อที่สามค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของสามเศษสามส่วนสี่ลบสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเป็นอะไรคะเนี่ยจำนวนคละทั้งคู่เลยเนาะ พี่มายก็จะแปลงเป็นเศษเกินค่ะ เราจะได้ไม่ต้องระวังเนาะ บางทีถ้าตรงเนี้ยมันเป็นเลขสองหรือว่าเลขหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันทำไมคะ เออ มันอาจจะต้องมีการขอยืม ดังนั้นแนะนำง่ายๆ เปลี่ยนเป็นเศษเกินเลย วิธีการเป็นเศษเกินจำได้อยู่เนาะ ทำไมคะ จับจำนวนเต็มข้างหน้าเนี่ย สามคูณกับตัวส่วนค่ะ สามคูณสี่ แล้วก็บวกตัวเศษ ได้เศษใหม่ออกมานะคะ สาม สี่ สิบสอง บวกอีกสาม กลายเป็นเศษสิบห้า ส่วนสี่ ลบกับสองคูณเจ็ด แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ได้ออกมาเป็นเศษสิบห้าส่วนเจ็ด แล้วพี่มายก็ใช้วิธีการคูณไขว้เลยค่ะนะคะ คูณไขว้ไปเลยเนาะ ได้ออกมามีค่าเท่าไหร่เอ่ย สิบห้าคูณเจ็ด มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้า ลบกับสิบห้าคูณสี่ ก็คือหกสิบค่ะ ส่วนด้วยสี่คูณเจ็ด ได้เท่ากับยี่สิบแปด ดังนั้นเศษลบกันค่ะ หนึ่งร้อยห้าลบหกสิบ จะมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบห้าส่วนยี่สิบแปด แบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เศษเกิน เราต้องแปลงเป็นจำนวนคละด้วยเนาะ สูงสุดได้กี่ครั้ง ยี่สิบแปด ไปหารสี่สิบห้า ยี่สิบแปด หารสี่สิบห้าได้สูงสุดแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็เอาจำนวนเต็มมาเขียนข้างหน้า เหลือเศษเท่าไหร่คะ สี่สิบห้าลบยี่สิบแปด ก็คือเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบแปด เป็นยังต่ำยัง ยังต่ำแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมาหารทั้งสิบเจ็ดและยี่สิบแปดได้นอกจากหนึ่งเนาะ นั้นตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้ก็คือตอบ หนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบแปดค่ะ ไปต่อข้อสาม ข้อสามเป็นแบบอะไรคะ สามตัวบ้าง ดังนั้นใช้วิธีการคูณไขว้ไม่ได้แล้วเนาะ แนะนำก็คือทำตัว ส่วนให้เท่ากันค่ะ ซึ่งข้อนี้เราก็เอาตัวส่วนไปเลย สอง สิบสอง หก ไปหาคอรนอ ออกมาก็คือทำส่วนเป็น สิบสอง ซึ่ง เศษสามส่วนสิบสอง มันเป็นส่วน สิบสอง อยู่แล้ว เราไม่ต้องทำ โอเคปะ เราไม่ต้องทำ เราก็ทำตัวอื่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนสิบสอง เศษหนึ่งส่วนหก มา สองคูณอะไรได้ สิบสอง ค่ะ คูณกับหก ก็อย่าลืมคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ หก ก็คูณสอง ทั้งเศษและ ส่วนเนาะ เครื่องหมายก็คือเป็นการลบกันนะคะ ก็จะได้เศษส่วนใหม่ออกมาเป็นเท่าไหร่ เศษหกส่วนสิบสอง ลบกับเศษสามส่วนสิบสอง แล้วก็ลบกับเศษสองส่วนสิบสอง จับเศษลบกันได้แล้วค่ะ หกลบสามลบสองส่วนสิบสอง เราไล่ลบจากซ้ายไปขวา โอเคไหม หนูเอาหกลบสามก่อน เหลือเท่าไหร่ เหลือสาม สามไปลบสองต่อก็เหลือเศษ หนึ่งส่วนสิบสองค่ะ ข้อนี้ตอบได้แล้วนะคะ ง่ายไหม ง่ายเนอะ ไม่ได้ยากเลย บวกลบเศษส่วนเนี่ย ทำส่วนให้เท่ากันจับเศษบวกลบกันเท่านั้นเอง ถัดมาข้อห้าค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว จงหาผลลัพธ์ของสามเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกลบเศษสองส่วนเก้านะคะ น้องเห็นไหม มีจำนวนขาสองตัว เราก็แปลงให้เป็นเศษเกินเลยค่ะ จะได้ออกมาเท่าไหร่คะ ตัวแรก จับสามคูณสองบวกหนึ่ง ได้เศษใหม่ออกมาก็คือเศษเจ็ดส่วนสอง ลบกับหกคูณหนึ่งได้หกบวกหนึ่งก็เป็นเศษเจ็ดส่วนหกค่ะ แล้วก็ลบกับเศษสองส่วนเก้า ทีนี้แหละ สอง หก เก้า เรานำตัวส่วนไปหาคอรนอเลย พี่ไม่หามาแล้ว ว่าเราต้องทำตัวส่วนให้กลายเป็น สิบแปด นะคะ ที่เท่ากันเนาะ งั้นสองคูณอะไรได้ สิบแปด ค่ะ สองคูณเก้า เดี๋ยวอย่าลืมคูณทั้งเศษและส่วน หกก็คูณสาม ทั้งเศษและส่วน เก้าก็คูณสอง ทั้งเศษและส่วนค่ะ จะได้เศษส่วนใหม่ออกมาเนาะ ที่ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็คือส่วน สิบแปด อันแรกก็คือ เจ็ดคูณเก้าได้ หกสิบสาม ส่วน สิบแปด ลบกับ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบแปด แล้วก็ลบกับ สี่ ส่วน สิบแปด ค่ะ ได้มาเป็นตัวเศษ หกสิบสาม ลบ ยี่สิบเอ็ด ลบ สี่ ส่วนเท่ากันแล้วคือ สิบแปด ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่คะ หกสิบสาม ลบ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ค่อยๆไล่ลบไปทีละคู่จากซ้ายไปขวานะคะ จะเหลือ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ลบไปอีก สี่ ได้ค่าเท่ากับ สามสิบแปด ค่ะ นั้นเศษ สามสิบแปด ส่วน สิบแปด เป็นไรคะ เศษเกิน ดังนั้นน้องต้องเปลี่ยน ดังนั้นน้องต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละนะคะ จับหารเลย สิบแปด นะคะ ไปหาร สามสิบแปด ได้สูงสุดกี่ครั้ง สองครั้งเนาะ เพราะว่า สิบแปด คูณสอง ได้ สามสิบ เท่าไหร่ สามสิบหก นะคะ ได้สองครั้งเหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษสองส่วนสิบแปด ทีนี้แหละ เศษส่วนตรงเนี้ย เศษสองส่วนสิบแปด ยังไม่เป็นอย่างต่ำเนาะ ดังนั้นเราต้องทำให้เป็นอย่างต่ำค่ะ ทำอะไรเลย มันเป็นเลขคู่ไง จับหารสองทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสอง จำนวนเต็มข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ เศษกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเอง สุดท้ายคำตอบก็คือสองเศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ พี่มายหวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยบวกลบเศษส่วนกันเป็นนะคะ ใครสนใจคอร์สเตรียมตัวสอบเข้ามหนึ่งนะคะ อยากเรียนกับพี่มายก็สามารถแอดไลน์มาปรึกษาการเรียนได้ แล้วเจอกับพี่มายกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ